สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้าตัวBravia Android TV จากค่าย Sony นะครับ ซึ่ง วันนี้จะมาแนะนำการลงตัว APK นะครับ จริงๆแล้วตัวแอปพลิเคชันนะครับบนตัว Android Bravia Android TV ตัวนี้สามารถเข้าไปที่ตัว Store ของ Google ได้นะครับ หากเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีแอปให้เลือกมากมาย เพียบเลยนะครับ เกมต่างๆนะครับ มีแอปเรนอันนี้ผมลงแยกไว้ต่างหากนะครับ ซึ่งเนี่ยก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือกเพียบเลยนะครับ คราวนี้คือมันก็จะมีปัญหาเรื่องแอปบางตัวที่เราอยากจะได้แต่ ไม่มีหรือไม่ได้นะครับ เช่น มีให้พูดเนาะ นะครับเห็นว่า Facebook ไม่พบการค้นหานะครับ ดังนั้น ในการแนะนำนะครับ หากเราต้องการแอปอื่นๆนะครับที่ไม่มีใน Store จริงๆแอปที่ใน Store เนี่ยเขาบอกว่า ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานบนตัว Bravia Android TV อย่างเต็มรูปแบบนะครับ นั่นหมายถึงใช้งานได้ 100% ซึ่งถ้าเราไปหาตัว APK มาลงเองนะครับ ลงยังไง ลงผ่านตัว EX File Explorer ซึ่งอันเนี้ยต้องติดตั้งก่อนนะครับ บนตัว Store ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นแหละตัวนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บกดติดตั้ง อันนี้ผมติดตั้งแล้วก็จะกลายเป็นเปิดนะครับ พอเปิดไปเนี่ยเราก็จะสามารถเห็น ตัว อุปกรณ์ต่างๆ ถึงไหนแล้ว เราก็จะเห็นนะครับ ว่าหน้าต่างเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ เราชี้เข้ามาก็คือ default จะเป็นหน้านี้ นะครับ ตัว SD0 ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นตัว storage ข้างในนะครับ มี 8.17 นะครับ แล้วก็ตัว SD นะครับ SDA1 เนี่ยก็คือจะเป็น ตัว USB ที่ผมต่อไว้นะครับแล้วจะมีจริงๆยังมี USB ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับที่ ตัว APK เนี่ยจริงๆเราต้องดาวน์โหลดจากข้างนอกมาแล้วใส่ตัว flash drive นะครับ เสียบ USB เข้าไป ตอนนี้ผมอยู่ต่อ USB hub ก็จะมีตัว USB หลายตัวหน่อยนะครับ อย่างเช่นตัว APK ตัวนี้นะครับ มี APK ต่างๆเพียบเลยนะครับ จริงๆได้ที่ผมลงไปแล้วเนาะตัวแอป อย่างเช่น Antutu นะครับ มาแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งเลยนะครับ เพื่อที่จะลงนะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ติดตั้งใหม่ กดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีอ้าว กด เข้าไปที่ S Explorer ใหม่นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าเดิม คราวนี้ เราจะเห็นว่าต่างๆมากมายนะครับ จริงๆสามารถติดตั้งได้หมดเลย Amazon App Store ก็ได้อีกสักอันหนึ่งนะครับ กดติดตั้งรอแป๊บหนึ่งนะครับ ในการเขาเรียกว่าเป็น sideload ก็ว่าได้นะครับ อันนี้เราต้อง ใช้ผ่านตัว ES File Explorer นะครับ เช่นตัวนี้ Amazon นะครับ ก็สามารถ อันนี้สามารถ ใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นแอปตัวนี้ อย่างเช่นของ Amazon เนี่ยก็คือรองรับการทำงานหน้าจอแบบแนวนอนนะครับ นั่นหมายถึงบน Bravia Android TV เนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เพิ่งลงไปนะครับ ก็จะมีเป็น store ต่างๆของ ทางAmazon นั่นเองนะครับ Grand Theft Auto หรือฟรีนะครับ Top Free ลองดู Save and Share Free กดฟรีดูนะครับต้องมีการ sign in ไม่เป็นไรครับ เรา ก็ออกไปก่อนนะครับ ในการสมมติว่าเราลงแอปไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราลงแอปเสร็จเรียบร้อยครับ เวลาจะเรียกใช้งานบนหน้านี้มีไหม ลองดูครับ อันนี้แอปที่ผมเคยลงไว้แล้วนะ ก็จะไม่มีขึ้นมาให้เราเรียกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม ก็แล้วแต่อันนี้คือมีใน Store นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้ลงผ่าน Store ตัว Store Google Play นะครับ บนบริเวณ Android TV นะครับ แต่ว่าถ้าตัวตะกี้นี้ เห็นว่าไม่มีนะครับ ไม่มี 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 ดังนั้น เราก็ต้องเข้าไปที่ หน้าแรก Home Page ที่ Home Page เราจะเห็นว่าตัวนี้มีการสรุปแล้วนะว่ามีรูปภาพมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแอปตัวนี้เข้าไปที่แอปนะครับ จะเห็นว่า มีแอปทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยลงไปนะครับ เพียบเลยมากมายหลายกอง เข้ามาตรงนี้แล้วสามารถกด เปิดแอปเพื่อใช้งานได้เลย เช่น Twitter เนี่ยผมก็ sideload ลงไปนะครับ ก็เห็นว่ามี Twitter อัปเดตโซเชียลกันได้ สบายๆนะครับ ดูอันนี้แล้วน้ำตาไหลนะครับของคุณนินานะครับ ก็แอป browse ผ่านตัวเบราว์เซอร์ที่เป็นOpera นะครับสำหรับ Android TV นะครับ ซึ่งก็รอโหลดกันนิดหนึ่ง สามารถดูได้ YouTube นะครับ ก็จะลิงก์กลับมาเข้ามาที่ตัว YouTube เมื่อบิดต่อทางนะครับจากคนอนั่นเองนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้รอโหลดนะครับตัวเบราว์เซอร์อาจจะ นิดนึง มีปัญหาเรื่องการโหลดนะครับพวก buffer อะไรต่างๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก สมมุติไหม อันนี้ก็มีโหลดอยู่นะครับ
อะไรคะเนี่ย
อาจจะอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่เน็ตด้วยนะครับเพราะเน็ตตรงนี้รู้สึกว่าสัญญาณก็จะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็นี่ความละเอียดแบบ HD ด้วยก็อาจจะนิดนึง เรากลับดีกว่า กลับไปที่ เปิดแอปนะครับ แอปอื่นๆเช่น Antutu นะครับ Benchmark ก็อันนี้ทดสอบไปแล้วไม่รู้มันยังค้างอยู่หรือเปล่าคะแนนถ้าค้างอยู่ก็จะเห็นคะแนนนะครับ อย่างอันนี้คือให้เริ่มทดสอบนะครับข้อมูลอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นสเปคนะครับไม่รู้จะเห็นไหม ช่วยซูมหน่อยจ้า ก็เห็นว่าเป็นสเปคนะครับของตัว แบรนด์ก็คือเป็น Sony นะครับโมเดลเป็น Bravia 2015 นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน2015 ก็จะเป็น CPU โมเดลนะครับ GPU RAM ROM นะครับพื้นที่ Storage นะครับ Internal Storage แล้วก็ตัว System Storage นะครับแบ่งเป็น8กับ8นะครับ จริงๆตัว CPU เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น2 core นะครับ32 บิต2 core นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับจริงๆคะแนนที่ ทดสอบได้เนี่ยสักประมาณ 20,000 กว่านะครับ ตัวนี้ต้องทดสอบใหม่แต่ไม่เป็นไรออกไปแล้วกันถ้าทดสอบอาจจะเสียเวลานะครับ ก็เห็นว่า เล่นโซเชียลเล่นอะไรต่างๆได้สบายๆนะครับ อันนี้จริงๆผมใช้ตัวคีย์บอร์ดนะครับของ Logitech ก็จะสามารถใช้งาน ได้สะดวกนะครับทั้งพิมพ์ทั้งเล่นต่างๆนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับผมวิธีที่จะใช้งานก็ผ่านตัว ESY Explorer นี่เองนะครับ ก็หากมีการสงสัยถ้าตัวเครื่องทดสอบนี้ยังอยู่ก็คงสอบถามกันได้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ